ครับวันนี้ของก็มาถึงแล้วครับโอ้โหนี่โหดมากฮะ ส่งเมื่อวานบ่าย เมื่อเช้านี้กี่โมงเนี่ยตอนนี้กี่โมงเนี่ย เก้าโมงครับผมถึงเลย อันนี้ของน่าจะแอดมินโหนงเมื่อวานตกค้าง แล้วก็อันนี้ของคุณฉุยไม่เกี่ยวกันเอาออกไป เดี๋ยวแกะดูเลยดูอะไร
เขาเข้าเส้นชัยแล้วพี่ยังไม่สตาร์ท
ครับผมนี่อันนี้ก็เป็นดินของ เชฟโหน่งนะฮะ ไม่ใช่เชฟโหน่งแอดโหน่ง
แล้วมันจอมันก็
ก็ เดี๋ยวเราจะมาปลูกชิ้นบอลเลย ตอนนี้พอดีได้เขาแถมมาให้สองชิ้นฮะน่าจะเป็นอสงไขยก็อะไรวะ นะฮะก็เดี๋ยวมาปลูกกัน แต่ตอนนี้กระถางหมดมีอยู่สองกระถาง เป็นกระถางสองกับกระถางสามก็ เอาให้มันขึ้นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใส่กระถางสี่ทีหลัง หนูไปไหนระวังลูก เมื่อกี้ดูของ เจ้านายเชฟมาแล้วเจ้านายแอดมินมาแล้วเขาว่า ให้ทำยังไง นี่เลยใส่ไปเยอะๆเยอะๆอันเนี้ย ปึ๊บแล้วก็พรมน้ำหน่อย เอาแค่แบบชื้นๆไม่ใช่แฉะ เพราะว่า นี่คือชื้นๆไม่แฉะ นะฮะ แล้วก็ครับผมแกะเอา เนี้ยขึ้นมาเลย หัว เมล็ดบอล หัวบอล จุดจิ้ม โป๊ะเข้าไป ตรงกลางอย่างเงี้ย นะ เห็นเขาทำอย่างนี้ด้วยก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เอาดินกลบบางๆเพราะว่ากลบบางๆกลบบางๆ โอเค เสร็จหนึ่งต้นเอ่อเราจะลบพูดแน่นแต่เดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ในตู้เลย
หายมันก็เป็นงูขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม ตอนนี้หนึ่งต้น
ยังไม่ได้กดยังไม่กดสตาร์ทเลยมันไปแล้วอ่ะ
มีเทป สว่าง ไป นี่หนึ่งหัวหนึ่งอันนี้เป็นตั้งที่เป็นอะไรวะอันนี้สงไข นี่ไม่ใช่ไม่รู้เขาให้มาก็เอา ลองดู ดินกลบบางๆ เสร็จแล้วแค่นี้ พอเลิก แล้วก็เอาเข้าตู้เลย ผมใช้ตู้อบเลยก็คือ อาจจะเอาแก้วหรืออะไรมา ทับไว้ครอบไว้ดีกว่า น่าจะขึ้นเหมือนกันเนาะมั้ง มาลองดู นี่ครับก็คือหัวที่ แอดมินเขาแถมมาให้นะฮะก็เลย เอามาปลูกไว้ในกระถางสองกระถางสามก่อนแล้วก็อันนี้ เป็น ชายชนแผงแผงหรือเปล่าไม่รู้มันมีแบบเรื่อยๆ ก็ลองใช้ดินของแอดมินดู ลองดูว่า มันจะกลับมาแดงไหม ครับผม